สามสี่ เมื่อมองบนฟ้า ไกล จะมองด้วยความสงสัย ว่าใครกันนะ ใคร จะพาให้เธอเดินหลงทางเมื่อเจอกับฉัน มีคนเป็นล้านคน ช่างไรเหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจะเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกัน นานๆถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม เมื่อก่อนลมหายใจ ก็คิดว่าเป็นของฉันแต่ก็ได้พบเธอ เพิ่งรู้จริงๆลมหายใจมีเธอเท่านั้น มีคนเป็นล้านคน ช่างไรเหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกัน นานๆถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม ตกลงคือ พรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกัน นานๆถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม โอ้ ฉันขอได้ไหม เพลงนี้ก็ จะเล่นยากแล้วก็ร้องยากหน่อยนะครับเพราะว่าเสียง ถ้าจะให้เสียงมันตรงกับต้นฉบับนะครับก็ต้อง drop สายลงไปหนึ่งช่องนะครับอันนี้ผมร้องสูงกว่าต้นฉบับมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็การตีคอร์ดมันจะยากในในช่วงแรกนะครับ ในในท่อนแรกแล้วก็ ท่อน เมื่อก่อนลมหายใจมันจะมีท่อนเมื่อมองบนฟ้าไกลจะมองด้วยความสงสัยในท่อนนั้นแล้วก็มาในท่อนที่ว่าร้องเมื่อก่อนลมหายใจก็คิดว่าเป็นของฉันอ่าจะมีสองท่อนครับที่ว่าร้องไอ้ที่ว่าเล่นยากนะครับ มันก็จะเล่นเหมือนกับท่อน intro นะครับท่อน intro เราก็จะตีแบบนี้นะครับ ลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนลงขึ้นลงลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ไอ้คอร์ดคอร์ด G คอร์ด G เราจะตีลงขึ้นลงแล้วก็ เราเปลี่ยนไปเป็นคอร์ด D เราตีลงที่คอร์ด D นะครับ ดูช้าๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำแล้วก็ นับไปแบบช้าๆให้ดูสักรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามามาอธิบายกันนะครับ ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงลงขึ้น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 ลงอ่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คือในคอร์ด G นะครับในคอร์ด G เราจะตีลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคอร์ด D นะครับถ้าหรือว่าใครจะตีขึ้นอีกทีนึงก็ได้นะครับไอตอนที่เราปล่อยมือที่จะไปจับคอร์ด D นะครับเราจะตีเป็นลงขึ้นลงขึ้นลงเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมอธิบายไปแบบสั้นๆง่ายๆนะครับ ลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนลงขึ้นลงลงในคอร์ด D เราจะตีลงขึ้นลงลงแล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนกับเราตีคอร์ด เพลงทั่วๆไปนะครับ มันเหมือนเป็นไอคอร์ด G กับคอร์ด D ตรงนี้มันมันเหมือนมันอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ แล้วก็คอร์ด F กับคอร์ด C มันก็เหมือนอยู่ในห้องเดียวกัน มันแยกออกเป็นสองคอร์ด มันจะตีเหมือนกันนะครับ G G บวกกับ D แล้วก็ F บวกกับ C นะครับ ดูอีกทีนะครับ ลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนลงขึ้นลงลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด อ่า น่าจะได้นะครับ อ่าทำให้ดูช้าๆอีกอีกสักรอบนะครับ ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงลงขึ้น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 ลงอ่า โอเคนะครับ พอเราเล่นยากๆเข้าไปแล้วแล้วเรามาร้องเพลงด้วยมันก็จะยากไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าว่ามันยากก็ เราเล่นอย่างเดียวก็ได้นะครับเราเราไม่ต้องร้องก็ได้ให้เพื่อนร้องให้ก็ได้ เมื่อมองบนฟ้า ไกล จะมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะ ใคร ที่พายจะเดินลงทางมาเจอกับฉัน มีคนเป็นล้านคน ช่างไรเหตุผลจริงๆที่เราเจอกันพอเรามาเข้าในท่อนกลางนะครับ พอมาเข้าท่อนที่ร้องมีคนเป็นล้านคนตรงนั้นเราก็จะตีเป็นครึ่งห้องธรรมดานะครับครึ่งห้องก็คือตีลงไปสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปตีลง ลงลงขึ้นลงอ่าเป็นแบบนี้นะครับ ลงไปก่อนสองครั้งแล้วก็พอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป แล้วก็ตอนปิดท้าย จากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตรงนั้น มันจะเปลี่ยนมาเป็นตีคอร์ดแบบเต็มห้องนะครับเต็มห้องก็คือ เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนกันนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าได้นะครับเดี๋ยวผม ทำให้ดูช้าๆในในท่อนมีคนเป็นล้านคนมาจนถึงถามตัวเองซ้ำๆนะครับ ดูกันแบบช้าๆนะครับ มีคนเป็นล้านคนช่างไรเหตุผลจริงๆที่เราเจอกัน อยากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเองซ้ำๆ ตกลงคือพรหมลิขิตอ่าแล้วก็กลับมาเล่นตกลงคือพรหมลิขิตตรงนี้ก็ตีครึ่งห้อง ปกตินะครับ ก็โอเคนะครับก็น่าจะได้นะครับสำหรับ การตีคอร์ดมันจะยากท่อน intro กับไอ้ช่วงที่ร้องเหมือมองบนฟ้าไกลแล้วก็เมื่อก่อนลมหายใจตรงนั้นนะครับ ตรงอื่นก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย